สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Doctor Green ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะจ๊ะก็จะมาแนะนำแล้วก็มารีวิวนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ขนาด สิบ เค วี เอ นะคะ V-Guard ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดเลยนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติออโต้นะคะ ราคาเพียงตัวละเท่าไหร่เองคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีหนึ่งหน้าจอนะคะ แต่ว่าแสดงสองสถานะนะคะ จะมีสถานะก็คือไฟเข้านะคะ แล้วก็ไฟออกนะทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ หน้าจอเนี่ย ก็จะแสดงสถานะในกรณีที่ไฟเกินนะคะ ก็จะมีสถานะเป็น เอช ไอ นะคะ เป็น High นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าในกรณีไฟที่เข้ามาเนี่ย มันต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ แอล โอ หรือว่า Low นะคะ ให้เรารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ไฟมันเกินนะ ไฟมันต่ำมากนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะรับรู้ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีการหน่วงเวลาก่อน สิบ วินาทีนะคะ แล้วแล้วก็ค่อยจ่ายนะคะ ไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าและทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะทำงานได้อย่างเสถียรนะคะ ปกติด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าสั่งซื้อกับเราได้นะคะ กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ Doctor Green นะคะ และที่สำหรับใครนะที่บอกว่าเออเห็นด้านหลังก็คือเป็นการรีวิวนะคะ การใช้งานจริงนะคะ จากลูกค้านะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่มีคนใช้นะคะ เป็นเครื่องกันไฟตก Doctor Green เยอะก็เพราะว่าของเรานะคะ มันเป็นของอินเดียแท้นะคะ หม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ ระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะคะ และที่สำคัญนะคะ ปรับไฟเร็ว ปรับไฟไวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเงินไม่หายด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นวัตต์ที่เต็มแอมเต็มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดได้จริงนะคะ ตามที่รีวิวนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าเออที่บ้านเนี่ยใช้เครื่องกันไฟตกอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยากจะใช้แบบว่ารุ่นที่มันเป็นรุ่นอัตโนมัตินะคะ เป็นรุ่นมาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ต้อง Doctor Green นะคะ เพราะว่า Doctor Green เนี่ยมีเครื่องกันไฟตกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกันไฟตกนะคะ เป็น ห้า เค V-Guard ก็มี สิบ เค V-Guard นะคะ ก็คือจะเป็นตัวอย่างด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องกันไฟตกนะคะ V-Guard ก็คือจะมีพวกสำหรับแอร์ด้วยนะ ใครที่แบบว่าเอออยากจะใช้คุมเฉพาะจุด อืม ก็สามารถที่จะคุมได้นะคะ บอกว่าจะใช้เฉพาะจุดจะใช้สำหรับแอร์ตัวเดียวนะคะ หรือว่าต้องการที่จะไหมคะ เอาไปใช้ในรีสอร์ทนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะตามสำนักงานนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ หรือว่าออฟฟิศเนี่ย หรือว่าจะเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องกันไฟตกนะคะสำหรับแอร์ได้ หรือว่าจะใช้เครื่องกันไฟตก Doctor Green รุ่น V-Guard ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ตัว สิบ เค ก็ได้ ราคาไม่แพงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเครื่องกันไฟตก Doctor Green ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ